นี่นะคะเพื่อนๆดูรากเขาค่ะ ยาวเฟื้อยเลยนะคะ มิ้นก็จะใช้ดินเดิมนะคะ เพราะว่าดินเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนกระถางให้เขา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ที่มินตาการ์เด้น คลิปนี้มินจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการดูแลต้นห่อเงินห่อทองนะคะ นี่นะคะ ดูลักษณะใบของเขาค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นต้นที่มิ้นได้ปลูกเขาไว้ที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ต้นห่อเงินห่อทองนั้นหรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะเรียกว่ากวักกายนะคะ ดูลักษณะใบเขาค่ะ นี่นะคะ ใบจะห่ออย่างนี้เลยนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลไม้ประดับนะคะ หลายๆท่านก็นิยมนำมาปลูกประดับบ้านนะคะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านนะคะ นี่ เรามาดูใบนี้กันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใบปลายใบไหม้เลยนะคะ ปลายใบไหม้ขอบใบไหม้ สาเหตุก็เกิดจากดินนะคะเพื่อนๆ เมื่อเขามีการเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ลำต้นเขาใหญ่ ลำต้นเขาแข็งแรงแล้ว แต่ว่ากระถางเขาก็ยังเท่าเดิมนะคะ หรือว่ากระถางเล็กกว่าลำต้น กระถางไม่เหมาะสมละ ก็จะทำให้อ่า เขาขาดธาตุอาหารนะคะ รากของเขาก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงบนใบได้ ก็เลยทำให้ใบของเขานั้น ไม่ได้นะคะ นี่ทำให้ใบไหม้ใบไม่สวยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นใบแห้งกรอบเลยนะคะ วันนี้มิ้นเลยจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ มาในส่วนของดินที่มิ้นใช้ปลูกนั้นนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะผสมกับดินร่วนกับมะพร้าวสับ แล้วก็ใบก้ามปูนะคะ ในใบก้ามปูก็จะมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชหลายชนิดเลยนะคะ มิ้นจะเปลี่ยนกระถางให้เขามีใบที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ การเลือกกระถางให้กับต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเรานั้น เจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ถ้าต้นไม้ใหญ่แต่ว่ากระถางเล็กก็จะทำให้ต้นไม้ของเราไม่โต ต้นไม้แคะแกนนะคะ
เราต้องเปลี่ยนกระถางให้กับเขาบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าดินเขามี อ่า มีดินที่แห้งมากเกินไป แล้วก็กระถางเขาเล็กลง เราก็ต้องควรเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เพื่อที่จะให้เขานั้นเจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ โอ้ดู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 ค่ะเพื่อนๆ นี่น่าจะเป็นลูกเขานะคะ เนี่ย น่าจะแทงหน่อออกมาละ ต้นนี้มิ้นปลูกยังไม่ถึงปีนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆดูรากเขาค่ะ ยาวเฟื้อยเลยนะคะ มิ้นก็จะใช้ดินเดิมนะคะ เพราะว่าดินเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนกระถางให้เขา เพื่อที่จะให้เขานั้นได้เติบโตเต็มที่ค่ะ ก็ใส่ไปเลย ในการเปลี่ยนกระถางนั้นนะคะ เพื่อนๆก็เป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะ ที่เราจะต้องย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางให้เขา เมื่อเขาอ่า มีความเติบโตเต็มที่ เมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ กระถางเขาเล็กลงเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขาเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวเราต้องนำเข้ามาแช่น้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะล้างสารแทนนินในตัวกาบมะพร้าวออกก่อน เพราะว่าสารแทนนินเขาจะเป็นสารอันตรายต่อพืชค่ะ ที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโต ลำต้นแคะแกนนะคะ หรือว่าจะเป็นอ่าทำให้รากเน่าโคนเน่าได้นะคะเพื่อนๆ ในตัวกาบมะพร้าวเขาก็จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีโทษได้เช่นกันนะคะ หากว่าเราใช้ไม่ถูกวิธี
หลังจากนั้นนะคะ มิ้นก็จะวางเขาไว้ในที่ร่มค่ะ หรือจะเป็นแสงแดดลำไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะชอบอ่าชอบอยู่ในที่ร่ม ชอบอยู่ในแสงแดดลำไรค่ะ ก็จะทำให้ต้นเขาโตนะคะ ต้นโตต้นแข็งแรง ส่วนการรดน้ำนั้นมิ้นก็จะรดน้ำให้เขาเพียงวันละครั้งค่ะเพื่อนๆ เขาจะชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ ส่วนการให้ปุ๋ยนั้นนะคะ มิ้นจะให้ปุ๋ยเมื่อตอนที่รากเขาติดแล้วนะคะ เราถึงจะให้ปุ๋ยเขาได้ ช่วงนี้เราก็ อ่ายังยังยังไม่ต้องให้ปุ๋ยเขานะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนดินให้กับเขาใหม่ เราก็ไว้อย่างนี้เลยค่ะ นี่พอรากติดนะคะ มิ้นก็จะใช้ปุ๋ยคอกหรือว่าอาจจะเป็นปุ๋ยละลายช้าให้เขาเดือนละครั้งก็เพียงพอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ